พุทธบาทเป็นพุทธบูชา
พระสงฆ์เป็น เนื้อนาบุญนะครับ
ป่านนี้ก็มากันเรื่อยๆ
ในพระพุทธศาสนาเป็นสะพานบุญให้กับพวกเรา
ทำอะไรก็จิตแจ่มใสใจเบิกบาน
ให้เอาบุญที่เราอุทิศไปให้แก่
เอาแล้วก็โมทนาสาธุด้วยเจ้านะ
นะครับ ท่านเหล่านั้นรับเป็นร้อยบาทก็มีเยอะนะครับอันนี้ตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ ทำบุญตามกาล ให้ตาให้ทานตามสมัยตามการก็คือการ วันมาฆบูชานะเรามีชีวิตอยู่ถ้าหากเราตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้วไม่มีโอกาส ที่จะ ได้มาทำบุญนะครับฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับองค์สมเด็จพระสัมมายืนมียศนะครับผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีและผู้ให้ของที่ประเสริฐย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐนรชนนั้น จะบังเกิดณที่ใด ย่อมมีอายุยืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้มี สิบวันสิบคืนด้วยกันนะครับ วันสุดท้องน้องสุดท้ายปลายบุญก็โน่นแหละนะครับ วัน ที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองนั้นนะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดี ไม่ใช่นะครับ ขอโทษนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับตรงกับวันพุธนะครับวันพุธที่สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์ตรงกับ ขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนสามปีมะโรง นะครับวันนั้นจะมีสายทานศรัทธาหลั่งไหลกันมาทั่วทุกสารทิศจากใกล้จากไกลตั้งใจมาร่วมบุญฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับ อีกเจ็ดอ่าอีกหกวันนะครับอีกหกวัน จากพรุ่งนี้ไปนะครับทำมาแล้วหกวันนะครับ วัน วันนี้วันวันที่สี่นะครับอีกหกวันเหลืออีกหกวัน ต้องขออภัยด้วยสับสนสักหน่อย ครับเชิญเลยครับประตูบุญประตูแรกก็คือ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเราทำบุญตามศรัทธา ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดไม่ได้กำหนดไม่ได้กดราคาทำบุญตามแรงศรัทธาหรือเป็นราคาบุญนะครับต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับตอนนี้ก็สายทานศรัทธาเข้าคิวกันนะครับ ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า นะครับผ้าป่าศรีสุโธ นะครับหรือผ้าป่านาวาสวรรค์นะครับพาลงที่สวรรค์ เอามาทำบุญนะครับไม่จ้าแบงค์ยี่สิบต่อแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยต่อแบงค์ร้อย คู่กันเนาะ ได้ ครับฝั่งโน้น